พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว ใครจับเวลา โอเค พร้อมจับเวลาเริ่มครับมา มา มา ไป ไปเรื่อยๆ
เอาเอาท่ายากมากดิท่าอื่นบ้างดิท่าอื่นบ้างดิท่าอื่นบ้างดิ ท่าอื่นบ้างท่าอื่นบ้าง
สิบ เก้า
หันหลังหันหลังหันหลัง
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
อันนี้อันนี้ผิดตำแหน่งหรือเปล่าผิดตำแหน่งหรือเปล่า
สอง หนึ่ง พร้อมแล้ว เริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาเอาแหละได้กี่บล็อกสี่เท่ากันเท่ากันเลยคนสุดท้าย คนสุดท้ายครับ เลือกเลยอยากอยู่ฝั่งไหน ไป เตรียมตัว จับเวลา เริ่ม วางข้างก็ได้วางข้างล่างก็ได้ เฮ้ยโอ้โหมาสอง อ๋ออ๋อชอบไหลเข้าไป ถ่ายไปเยอะๆแล้วไปส่งให้หมอป่าดู ว่าน้องบาสทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เออ ไป ไปได้เรื่อยๆทำเวลาดีครับสี่โมงเข้ามาแล้วเหลือสิบวิสุดท้าย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าผมไม่เล่นแล้วเหรอชนะแล้วเหรอโอ้โหปรบมือได้แล้ว แต่จริงแล้วเราต้องบอกว่า